สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักนะคะ เจอกับคุณครูหน่องอีกแล้ว วันนี้นะคะคุณหน่องก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง เป็นนิทานสร้างคุณธรรมนะคะ เรื่องกระต่ายขี้อาย เรามาฟังนิทานกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เจ้าหญิงกระต่ายขี้อายหนักหนา ไม่กล้าสบตา ไม่กล้าทักทาย จับมือแม่เดินเพลินชมดอกไม้ แต่ถ้าพบใครไม่กล้าพูดจา โน่นคนลุงตุ่น คุณแม่ร้องทัก เจ้าหญิงอึกอักแม่เคยคุ้นหน้า ส่งยิ้มเขินอายม้วนไปม้วนมา ยืนหลบหลังขาแม่จ๋าช่วยที เดินต่อมาพบพี่กบเลิงล่า เจ้าหญิงผวาตั้งท่าถอยหนี อบอบเสียงดังแต่ว่าใจดี ลูกจ๋าดูซีไม่มีพิษภัย จนได้มาเจอครอบครัวป้าหนู พี่น้องวิ่งกรูดูน่าสงสัย เจ้าหญิงแอบมองอยากลองเข้าไป แต่มัวเขินอายไม่ได้เล่นกัน คุณแม่ปลอบโยนคนดีของแม่ ความกลัวเกิดแค่ในใจเท่านั้น หากทำสิ่งใดไม่ต้องไหวหวั่น ลูกนั้นกล้าหาญคุณแม่มั่นใจ ไปต่อข้างหน้าท้องฟ้ามืดคล้ำ ฝนตกพรำพำเมฆดำก้อนใหญ่ เรื่องธรรมดาไม่ต้องตกใจ หาโพรงหลบไว้อย่าได้ตื่นกลัว เจ้าหญิงตระหนกตกใจหนักหนา ปิดหูปิดตาก้มหน้าส่ายหัว ข่มใจไม่ไหวสั่นไปทั้งตัว สุดแสนน่ากลัวหัวใจตีบตัน ฉับพลันทันใดได้ยินฟ้าร้องคำรามกึกก้องจนต้องเสียขวัญ แสงวาบจากฟ้าผ่าลงเลื่อนลั่น เจ้าหญิงถลันพลันวิ่งออกไป พลัดหลงไปไกลอยู่ในพงหญ้า หันซ้ายหันขวาแม่จ๋าอยู่ไหน เจ้าหญิงตื่นตูมด้วยความตกใจ มองไม่เห็นใครให้ได้พึ่งพิง น้ำตาเริ่มไหลร้องไห้เสียงดัง อยู่ตามลำพังหมดหวังนั่งนิ่ง เจ้าหญิงอ่อนล้าน่าเศร้าเสียจริง ความกลัวทุกสิ่งต่างวิ่งเข้ามา แต่แล้วนึกย้อนคำสอนของแม่ ความกลัวเกิดแค่ในใจนั้นหนา จงทำจิตใจฮึดสู้ขึ้นมา นี่แหละความกล้านำพาพ้นภัย คิดได้แล้วเดิน ตามรอยขุดดิน จมูกได้กลิ่น ได้ยินเสียงไหม อ๋อ นี่ลุงตูน เพื่อนคุณแม่ไง ลองเรียกทักไป กลับไม่ตอบมา น้ำเสียงคงเบาลองเอาดูใหม่ สูดลมหายใจรวบรวมความกล้า เปล่งเสียงออกไปดังกว่าทุกครา ลุงตุ่นเงยหน้าหันมาสนใจ เจ้าหญิงเล่าความแล้วถามหาแม่ คาดกันตั้งแต่เจอพายุใหญ่ ลุงตุ่นแสนดีชี้แนะนำให้ จงมุ่งตรงไปทิศใต้ตามทาง เจ้าหญิงว่องไวไม่มัวรอช้า แต่ทางข้างหน้าน้ำมาขวางกั้นขวาง พี่กบยืนดู คอยอยู่อีกฝั่ง ร้องเรียกเสียงดังให้กำลังใจ เจ้าหญิงนิ่งคิดจิตใจแน่วแน่ หากอยากพบแม่ต้องทำให้ได้ กระโดดก้าวขาถลาพุ่งไป ลำน้ำกว้างใหญ่ไม่นึกหวั่นเกรง ข้ามฝั่งมาพบพี่กบยิ้มให้ ชื่นชมภูมิใจนี่ไงคนเก่ง เจ้าหญิงกระต่ายมั่นใจตนเอง ออกเดินรีบเร่งไม่เกรงสิ่งใด นั่นครอบครัวหนูเจ้าหญิงรู้จัก จึงลองหยุดพัก ทักทายถามไถ่ ได้พบเจอคุณแม่บ้างไหม จะติดตามไปทางไหนต่อดี ป้าหนูเล่าว่าคุณแม่กระต่ายเพิ่งเดินผ่านไปไม่นานมานี้ ออกมาตามหาเจ้าหญิงพอดี แล้วพากันชี้ที่ที่ต้องไป ได้ฟังคำบอกรีบออกเดินต่อ จะมัวย่อท้อรีรอไม่ได้ เงยหน้าก้าวเท้าเงาแดดลำไร เอ๊ะ แล้วนั่น เอ๊ะ แล้วโน่นนั่นใครบนกิ่งไม้งาม กระรอกหางฟูแม้ไม่รู้จักกระโดดทึกทัก เพราะอยากลองถาม อยู่สูงอย่างนี้คงเห็นทุกยาม แม้ใครก็ตามที่เดินผ่านมา กระรอกบอกว่ามาถูกทางแล้ว รับรองไม่แคล้วต้องได้พบหน้า เจ้าหญิงกระต่ายกล่าวคำอำลาในอีกไม่ช้าจะได้เจอกัน เจ้าหญิงกระต่ายดีใจหนักหนา ได้พบแม่จ๋ามารอรับขวัญ โผเข้าไปหาด้วยความตื้นตัน กว่าจะพบกันฝ่าฟันมากมาย คุณแม่กระต่ายภูมิใจลูกรัก กล้าหาญยิ่งนักที่กลับมาได้ อยู่ในอ้อมแขนกอดแน่นเอาไว้ คุณแม่ดีใจได้พบอีกครา เจ้าหญิงกระต่าย กับกายไม่เขินชวนแม่ออกเดินจูงมือนำหน้า ช่างพูดช่างถามช่างเจรจา คุณกระรอกขาเรามาขอบคุณ ไปไหนมาไหนใครๆก็ทัก ขี้เล่นน่ารักทักทายลุงตุ่น ผลัดกันซ่อนหาเริงร่าชุลมุน มุดดินเปื้อนฝุ่น อบอุ่นต่างวัย กระโดดดึงดังร้องดังอกอกชอบชวนพี่กบส่งเสียงสดใสคึกคักเข้มแข็งมีแรงมากมายเราจะทำได้เมื่อตั้งใจจริง พี่น้องหนูหนูวิ่งกูรอบๆทุกคนต่างชอบเล่นกับเจ้าหญิง กล้าร้องลองเต้นเป็นได้ทุกสิ่งสนุกจริงๆที่ไม่เขินอาย เป็นไงคะมีความสุขแล้วอยู่กับคุณแม่ เป็นไงคะเจ้าหญิงกระต่ายเลิกขี้อายแล้วความกลัวเกิดแค่ในใจเท่านั้นนะคะถ้าเรากล้าหาญค่ะเราก็จะฝ่าฟันได้ทุกอย่างคุณแม่เป็นกำลังใจให้เห็นไหมคะเหมือนเจ้าหญิงกระต่ายเลย แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย